บทนำ เกริ่นนำ สวัสดีครับ ครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมขอพาทุกท่านไปชมรีวิว อธิบายเกี่ยวกับ ZBL ศูนย์ เก้า Type ศูนย์ เก้า Infantry Fighting Vehicle รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นที่กองทัพไทยให้ความสนใจ เราจะเจาะลึกตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดขายเฉพาะราคาและบทสรุปกันเลยครับ ขีดขีดขีด ภายนอก Exterior รถ ZBL ศูนย์ เก้า ใช้โครงสร้างล้อยาง แปดคูณแปด แปด Wheeled มีลักษณะทรงเหลี่ยมค่อนข้างบึกบึน ส่วนหัวด้านหน้าเป็นแผ่นเกราะลาดเอียงเพื่อช่วยสะท้อนแรงปืนศัตรู ป้อมปืนติดตั้งตรงกลางค่อนมาทางหลัง มีปืนอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แบบ coaxial และแท่นยิงจรวดต่อต้านรถถัง เอช เจ เจ็ดสาม ซี อยู่สองข้างป้อม ด้านข้างมีพอร์ตสำหรับยิงจากภายในและบานประตูหลัง หรือบันไดขึ้นลง เพื่อให้กำลังพลขึ้นลงได้รวดเร็ว โครงสร้างเกราะหลักสามารถป้องกันกระสุน สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่หน้ารถและ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ที่ด้านข้างและยังสามารถเสริมเกราะเพิ่มเติมให้ทนต่อกระสุน ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ด้านหน้าได้ รถยังออกแบบให้ลอยน้ำ Amphibious ได้ใช้ใบพัดน้ำที่ท้ายรถเมื่อนำลงน้ำสามารถเคลื่อนที่ได้ที่ความเร็วประมาณ แปด กิโลเมตร ชั่วโมง ขีดขีดขีด ภายใน Interior ภายในรถ ห้องโดยสาร ภายในรถมี สาม คนหลักคือผู้บังคับการ Commander พลปืน Gunner และคนขับ Driver นอกจากนี้รถสามารถบรรทุกกำลังพลได้อีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาย ขึ้นกับรุ่นและการปรับแต่ง มีช่องมองภาพ พอร์ตยิงภายนอกจากภายในเพื่อให้ทหารภายในสามารถสังเกตหรือยิงเป้าภายนอกเมื่อจำเป็น ระบบปรับอากาศ ออปชั่น อาจติดตั้งได้เพื่อความสะดวกสบายในภูมิอากาศอบอ้าว มีระบบ เอ็น บี ซี ป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพเคมี เพื่อปกป้องผู้โดยสารจากภัยในสภาพแวดล้อมที่ปนเปื้อน ซึ่งเป็นมาตรฐานในรถยุทธวิธีรุ่นใหม่ ในห้องเครื่องยนต์มีเซ็นเซอร์ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในกรณีไฟไหม้ภายในห้องเครื่องหรือภายในรถ ขีดขีดขีด สมรรถนะ Performance Capability ZBL ศูนย์ เก้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Deutz บี เอฟ หก เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ซี ซี พี ให้กำลังราว สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้า บนถนนสามารถวิ่งได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในการลอยน้ำเคลื่อนที่ได้ราว แปด กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ range ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร เมื่อวิ่งบนถนน รถสามารถปีนความชันได้สูงสุดประมาณ สามสิบ องศา ข้ามคูความกว้างได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร และปีนสิ่งกีดขวางสูง ศูนย์จุดห้าห้า เมตร ระบบช่วงล่างอิสระ Independent Suspension พร้อมระบบล็อกเฟือง ระบบควบคุมแรงดันลมยาง Central Tire Inflation System ช่วยให้รถทรงตัวดีในทางฝุ่นทางลุยและสภาพภูมิประเทศหลากหลาย ขีดขีดขีด คุณสมบัติด้านความปลอดภัย Safety Feature Survivability ระบบ เอ็น บี ซี ป้องกันภัยนิวเคลียร์ชีวภาพเคมี ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในตัวรถ Automatic Fire Suppression เมื่อเกิดเกิดเพลิงไหม้ภายในห้องเครื่องหรือส่วนอื่นๆ พ่นควัน Smoke Grenade Discharger ติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อปกปิดตัวรถเมื่อโดนยิงหรือโจมตี เกราะแบบ modular เสริมได้เพิ่มความทนทานเมื่อเผชิญกับกระสุน ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ด้านหน้าหากติดตั้งชุดเสริมเกราะ โครงสร้างที่ลาดเอียงและออกแบบให้สะท้อนแรงกระสุน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานภายใน ขีดขีดขีด จุดขายเฉพาะ Unique Selling Point รถแบบ แปดคูณแปด ครอบคลุมภารกิจหลายแบบ modular ใช้เป็นรถรบเข้าสมรภูมิ รถบัญชาการ รถสนับสนุนและอื่นๆ ความสามารถลุยน้ำ Amphibious ซึ่งทำให้สามารถข้ามแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำได้โดยไม่ต้องอาศัยสะพาน ระบบควบคุมแรงดันยางแบบศูนย์กลาง ช่วยปรับแรงดันให้เหมาะสมกับพื้นผิวต่างๆ ความเร็วบนถนนสูงขณะที่ยังรักษาศักยภาพลุยพื้นดินหนักได้ดี ความสามารถในการติดตั้งชุดเกราะเสริมตามภารกิจทำให้ปรับแต่งได้ตามลักษณะการใช้งาน การสนับสนุนระบบ เอ็น บี ซี และระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่เป็นมาตรฐานสูง ขีดขีดขีด ราคา Price ต้นทุน ค่าจัดหา ตามรายงานในไทยสัญญาจัดหารถ ZBL ศูนย์ เก้า วี เอ็น หนึ่ง จำนวน สามสิบสี่ คันให้กับกองทัพบกไทยราคากลางคันละประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านบาท หรือราว หนึ่งจุดหกเก้าห้า ล้านดอลลาร์ รวมมูลค่าสัญญา พร้อมกระสุนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สองพันเก้าสิบห้า ล้านบาท ต้องคำนึงว่าราคาจริงอาจขึ้นอยู่กับการเจรจา การเสริมอุปกรณ์หรือการประกอบในประเทศ ขีดขีดขีด บทสรุป conclusion โดยสรุปแล้ว ZBL ศูนย์ เก้า Type ศูนย์ เก้า วี เอ็น หนึ่ง ในรุ่นส่งออก เป็นรถรบสนับสนุนทหารราบที่มีศักยภาพครบครัน ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกแข็งแกร่ง มีป้อมปืนอัตราโต้ตอบสูงภายในรองรับกำลังพล และระบบ เอ็น บี ซี พร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติสมรรถนะสูงวิ่งบนถนนได้เร็วถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง และลุยน้ำได้ แปด กิโลเมตร ชั่วโมง พร้อมระยะปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตร จุดขายสำคัญคือลักษณะแบบ modular ความสามารถลุยน้ำและการเสริมเกราะตามภารกิจในอนาคต